ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บไม่เจ็บเลย
มันก็คือโอ้ย
โอ้ย
ที่สีด้วยทำไมเจ็บ
ตอนนี้คุณพ่อได้กี่นั่นแล้วเนาะคุณพ่อคนเข้ากลุ่มเท่าไหร่แล้วคะ ไปค่ะ มามาพี่พลอยมาเรียกคนเข้ากลุ่มให้พ่อหน่อย หนูจะไปอยู่นะคะมา
ไม่ บ้า นี่
นี่เหรอ
นี่จะไม่ไม่
โอ้นี่ห่มผ้าแล้วโอ้ห่มผ้ากับยายละ
ไม่ของพ่อได้จัง
เหรอของพลอยเหรอลูกของพลอยเหรอลูก
น้องให้ น้องให้ นี่
ให้อีกแล้วเหรอ
ไม่
น้องพลอยก็ให้ไปทีเลย
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
เอานมให้หลานหลานอยากนม
นมนม
เออ
ขวด
เดี๋ยวยายกดนมก่อน
อยู่นอกเมื่อกี้เนี่ย
จะนอนนะ
นอนนะอ๋อจ้า
มาม่า
โอ้ยห่มผ้าให้ยายด้วย
มาม่า
เอาให้ยายหม่ำหม่ำเลยลูก หม่ำให้ยายนางเอาให้เนาะ ลงค่ะอ๋อน้องเพชรอยู่ไหนนาง น้องเพชรอยู่ไหนยาย
บอกไว้ข้างนอก
ไม่ออกไปค่อยต้องรู้นะเดี๋ยว นาง น้องเพชรอยู่นั่นไหม โอเค ออกไปมันดื้อ
เลือดสาย
บางทีไม่อยู่นะคุณ
มาม่า มาตาม
ฮะ น้องเพชรเป็นคนไม่กลัวอะไร
มาม่า
แต่เราไปใส่แล้วอื่นไหมแม่
น้องพลอยน่ะกลัว
อยู่น้ำพญาผล นางบนตะกุนเฮ็ดเบียกงานน่ะ
ไปไลฟ์ อี พี สองกับป้าป๋าไหมคะ
แม่พูดมาเนี่ย
ไปค่ะ ว่ามีคนกวนหนาดังว่าได้หรอกต้องไป
มันมีก็
ไปกวนหนาดังนี่พ่อน้ำแมลง
โอ้
พลอยจ๋า น้องพลอยจ๋า เอา น้องพลอยจ๋าไม่ให้นะเพราะว่าน้องพลอยไม่จ๋าน้องพลอยจ๋า
จ้า
เออสั่นได้ไหม อะไรอะไรลูก อะไร น้องพลอยจ๋า
จ้า อยากกินมาม่า
เอ้ยยายทำให้
เอา เอาดึงขาลงอีกอ่ะหน่อยนึง เออค่ะพอดี แอนอรดีว้ายพนะแอนอรดีวะ อึ๊บ เวทเสร็จ ขอบคุณค่ะคุณลิสา ยาย หม่ำหม่ำและหม่ำหม่ำ หม่ำหม่ำและเมื่อคืนแม่แอนมาเล่นที่งานผลไม้ทุเรียนเมืองขุนหาญ ยายแตน
อ่ะน้องเพชรมาเอา
จังหวัดศรีสะเกษ ตัวจริงสวยมากขอบคุณค่ะ
อ่า ไปไป นั่งตรงนี้ ว้าย
นั่นละมองเขาไปเลี้ยงนวด
ยายเดี๋ยวยายเก็บนี่ก่อน
คุณหารนั่น
เต้
เออเขาปล่อยทีหนึ่งไก่
อ๋อ
ไก่คุณหาร
ยายเก็บขยะก่อน
อืม
เขาไปสวนมาทุเรียน
นะคะ
อยู่ใกล้เขตนั่นเขมิ้นไปที่นั่น คุณหาร บัตรล้านขวดอยู่หัน
มามาเรียกคนเข้ากลุ่มให้พ่อหน่อยเร็วลูกมาน้องเพชร
ไป ไปไปเรียกคนเข้ากลุ่มให้พ่อ
ไหนน้องเพชรอยู่ไหนยายนาง เพชรอยู่ไหนอ๋อกินนมอ๋อ
กินหมามอยู่ค่ะ
กินนมยังเรียกไม่ได้ค่ะกินหม่ำอยู่
กินหมามอยู่นะคะ
อยู่ข้างบนก็ได้ลูกอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเลยยายนาวขึ้นข้างบนเลย
อ่ะ
ขึ้นข้างบนเลยค่ะ
อุ้ย
ขึ้นข้างบนเลย ตายเลยยายนาง
ปุ๊บโอ้ย เออ
อุ้มไม่ไหวแล้ว เด็กน้อยสองคนเนี่ย
มา
อุ้มไม่ไหวแล้วครับ
มันมันหนัก
<laughs> แซ่บหลายกินนมบุญจูบจูบจูบสูบเอาปานนี่ยัง พลอย โอ้ย น้องเพชรน้องพลอยโอ้ยเข่งโอ้ยเข่งเข่ง
โอ้มากินกันเถอะ
โอ้ยทั้งนางรถไปเนาะ ทั้งนางรถไปทั้งนางกลับทั้งไปเที่ยวทะเลทั้งไปขึ้นนั่น อันน้ำตกผิวจ้ะวะ มวนแต่คักทั้งมวนทั้งอันนั้น
ตาตาเล่รถใหญ่ไปหาแต่
แม่นค่ะ
มารถอยู่หน้าบ้านนะก็สิถาม
ให้เด็ก เป็นสายตา ให้เด็กกินนมก่อนค่ะแป๊บหนึ่ง เขาเติมพลังก่อนแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตประชาสัมพันธ์กลุ่มปิดนะได้จ้าได้จ้า ประชาสัมพันธ์เลยค่ะร้อยห้าบาท อุ๊บ ฮึบ เออ พี่น้องพลอยจ๋า